พาหุงสหัสสมาปิเนมิตสาหุทานตังคิริเมกรังอุทิตโครัตเสนมารังทานาทิตามวิทินาชิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะพยามาร ผู้เนรมิตแขนมากตั้งพัน ถืออาวุธครบมือขี่ก็จะสารคิริเมขระ พร้อมด้วยเสนามาโนร้องก้องกึก ด้วยธรรมวิธีมีทานบารมีเป็นต้น ตานเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น มาราติเรกมาปิโยจิตสาปราติงโกรัม
ปนาลวกมะ
อมทาตยาขังกันเตสุทานตวิทินาจิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะอารักยักษ์ ผู้มีจิตกระด้างปราศจากความอดทน มีฤทธิ์พิเริกยิ่งกว่าพญามารเข้ามาต่อสู้ยิ่งนักจนตลอดรุ่ง ด้วยวิธีทรมานเป็นอันดีคือพระขันติ ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น นาราคิริงขจวรังอติมาตภูตังทาวาคิจ